สวัสดีครับ วันนี้เราเอาของที่ท่านผู้ใจบุญมามอบให้น้องบัวกับน้องสายธารนะครับ
กระดานนี้ เสร็จแล้ว
ใช่ไหมวะ
ไอ้กล่องที่มันเนินเนิน
อันนี้นะครับ นี่คนจะแกะของนะครับ คนจะแกะของนะครับสองคนนั่งรอกันใจจดใจจ่อนะครับ <laughs> นี่สองคนเลยนะครับ นั่งรอจะเปิดของ ที่เขามอบมาให้นะครับ น่าจะเป็นเสื้อผ้า เอ้ยเตรียมอย่างดีเลย เราตัดอยู่ใช่ไหม
ตัดเดียว คุณสุชาติ สำอางพิษ
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะคนนี้ก็ส่งมาจังหวัดอะไรดูสิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่นี่นี่ จังหวัดอะไรให้จังหวัด
จังหวัดชะเชิด
ฉะเชิงเทรา
จังหวัดกรุงเทพ
อ๋อนี่นะครับเด็ก จะรอเปิดมากเลยนะครับ มาอ่านของคนนี้ด้วยนี่
หนูตาบอด
ของอีกคนนึงชื่ออะไรเขามอบมาให้
อันนี้ของนานาหรือเปล่า
นี่ของคุณกฤษณาหลาบยองศรีนะครับมอบมาให้
คุณ ในจังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดไหน
จังหวัดกรุงเทพนะครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร
ฮะ
คนนี้ก็ส่งมาให้สองรอบแล้วนะครับวันก่อนลง
จริงเหรอ
อืม อันก่อน
YouTube ไป YouTube เขาปิดนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ
เปิดไป
เดี๋ยวจะให้น้องบัวกับน้องสาย ธารเปิดกันนะครับ
M I sorry เอาขึ้นไกลเอามั้ง
เปิดเลย เปิดเลยเหรอ
เปิดฝั่งนี้ก่อนนี่
ไป
เปิดเลยไหม
กัน
เอาเปิดเลย
น้องเปิดอันนี้ก่อนไหม
เปิดทีละอัน
เปิดอันนี้เลย
เออเปิดอันนี้ มาช่วยกันเปิด เออ ล่าสุดกันใครไม่คมตัดไม่ขาด
อันนี้แค่รูดก็ไปแล้ว
เออ คันไกลไม่คม
โอ้ลุ้นกันใหญ่เลยนะครับ
กันไกลไม่คมมาเดี๋ยวตัดให้
อืม
ขอบคุณพี่
ฝั่งนั้นตัดหมดแล้ว
มัน
เดี๋ยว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  นี่ก็เสื้อผ้า
วันก่อนก็ของคุณทนายด้วยนะครับ
อุ้ย
แปดสิบอะไรอ่ะแปดสิบอะไรเหรอ
โอ้
เอ้ย
นี่ก็เสื้อผ้า
เสื้อผ้าของเห็นว่าของพี่สายธาร
เต็มเลย
ไม่นี่ของน้องนี่นี่
นี่ของพี่สายธารเลย
พี่เหรอ
เออของพี่
นี่ของพี่เหมือนกัน
ของพี่หมดเลยน่าจะของพี่หมดเลย
อืมยื้อให้ด้วย
เออดูดิดูดิของพี่
ก็ของพี่เหมือนกัน
โอ้โห ของพี่หมดเลยรอบนี้
ของพี่หมดคราวนี้ อ๋อมีชุดคู่ด้วยค่ะ
นี่นี่นี่ของแม่ของแม่
โอ้ของแม่ด้วยแล้ว
เออนี่ของใครไม่รู้
โอ้
ของพ่อของพ่อ
ของ ฮะของพ่อได้ไงยังไม่ได้แกะออก
นี่ก็ของพี่
เป็นชุดมาเลย
อันนี้เป็นชุดกระโปรง
อะไรอ่ะมาพากัน
โอ
อะไรอ่ะ
มุงมุงมุง
้
หมูเหรอ
มุงเห็นแล้ว
มุ้งเหรอ
มุง
โอ้ได้มุ้งอีกลูกเหรอ
ใช่หรือไม่
มาอีกแล้วจ้า
ขัดเกงอยู่ไหนอุ้ยกิ๊บอ่ะ กิ๊บตก
สัก อะไรของมัน
อะไรเนี่ย
มุ้งมุ้งมุ้งรู้เลยเห็น
ไม่ต้องแกะหมดไม่ต้องแกะหมดนะ
นี่มุ้ง
เออแกะนิดหน่อยพอ
มุ้งเหมือนกันเลย
อืมมุ้งอันเดียวกัน
เออเก็บ
แต่ว่าอ่ะแทงมือเหลวนี่ไงเขาแถมเออเชือกมาให้ด้วย
รอแต่เชื่อกันด้วย
เชือก
แต่ว่าลายไม่เหมือนกันข้างบน
อืม
สักหนึ่ง
อ่า
เออตั้งให้ดีตั้งให้ดี
อันนี้ของ พี่
ชุดดำ
ของ
ของน้อง
ของพี่
อันนี้ของพ่อพ่อชุบใช่ไหม้
โอ
น้องก็ใส่ได้อันนี้
ผ้าถุง
ผ้าถุงเหรอ
โอ
อันนี้ใครใส่ได้
้โอ้
ผ้าชุบมากกว่าไหมอ่ะ
ผ้าถุงผ้าถุงของพ่อ
พี่ใส่ได้ไหมจ๊ะ
ของพ่อถุง
ไม่ได้
ได้
ตัวเล็กเท่านี้
ได้แต่ว่าคอ
ของของของพี่โอ้
อืมคออะ
นี่
ของน้องก็มีนะ
ก็คันไกวางก่อนดีกว่า
เปิดดู
เออกันไกลวางก่อน
เดี๋ยวไปแทงก็ทันแหละ
นี่อันนี้มันของผู้
อะไรอะ
เบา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 
ใด
พูดดูหรือว่าของของน้อง
ของผู้ใด
มีแน่นะอาจจะเป็นของพี่ก็ได้ตัวเนี้ย
ของพี่หรือเปล่า
ของพี่แหละตัวใหญ่ใช่ไหมบัวทาน ใช่ไหม
ใส่ได้นะใส่ได้เหรอ
เออเออได้
ของน้อง
ได้ได้ได้ใส่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไปใส่มาดู
ของน้อง
ใส่ได้
เออใส่ดู
วิ
กางเกงยาวๆของ
โอ้ยของน้อง
อืม
น้อง
ก็มี
อันนี้กางเกงหรือว่าอะไร
ไม่รู้อะ
กางเกง
เก่งเก่ง
ต้นหา
ค้นหานินจาฮาโตริ ของพี่
นี่ของน้อง
ของใคร
ของน้องแต่ว่าน้องต้องตัวใหญ่
ของน้อง
นี่ของ
น้องเดี๋ยวพี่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 อัน
น้องน้องอ่ะ
ของพี่ของพี่เออของพี่เป็นส่วนใหญ่
นั้นของพี่ อันนี้ของน้อง
นี่ของใคร ของพี่เหมือนกันของน้องอะไรใจล่ะ
ของน้อง น้องใส่ได้
โน่ต้องไปอะไรอีกกล่องหนึ่งของน้อง
อันนี้ของพี่
วินี่ก็ของพี่
เออกางเกง
เออกินกินเอชัดเจน
อืม
เออ
น้องนึกว่ากระโปรง
กินเอไม่ชอบโอ้กระโปรงกางเกง
เออโน
โอเค
อันนี้
โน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 
หมดแล้วนะฮะ นี่นะฮะมันหมดแล้วนะฮะ
อ่า
เปิดอีกกล่องกัน
ไปไปติดตรงกันดิกตรงไม่ใช่เหรอ มาพวกเราเริ่มแกะกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาคันไกลแป๊บนึงใช่
เออแกเบา
เออ
เฮีย
เออ
สั่งดูนะ
ๆคนนี้ของของ
มุ้งมุ้งมุ้งมีมุ้งด้วย
ของใครอ่ะ
ไม่รู้มีมุ้งแต่ว่า
โอ้โหเกือบซิมหน้าตัวเอง
<laughs> ซิมหน้า
ทิมหน้านั่นแหละ เออเออ เฮ้ยขัดไกลตัดยากตัดเย็นเอาอุ้ยมุง
มีมุ้ง
มงด้วยโอ้โห
เฮ้ย อะไรอ่ะของเล่นเหรอ
อะไร ไม่ชุดกันฝนหรือเปล่า
โอ้เสื้อกันฝนเหรอเขาให้ใส่ไป โรงเรียน
ใช่เหรอ
อือฮึ
น่าจะใช่
ตัวตัว
คนละชุด
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างใน
เออคนละชุดใช่เลย
แต่ดูท่าเหมือน
เสื้อกันฝน
อันนี้ของพี่
ของพี่ก็ของ
มันยืด
อืม
ของน้องด้วยโอ้ค่ะ
โอ้ปากกาอยู่นี่
ตอนนั้นของก็ทำไป
อ๋อ
อ้าวไม่ใช่ดินสอ
อันนี้ของก็ทำไปชุกเลยอันนี้ของน้องจ้ะ
มาดูกันนะฮะ
แต่ทำไมหน้ามันเป็นแบบนี้
เออเปิดหน้าหนึ่ง
เสื้อของใคร
เปิดหน้าแป๊บนึง
ของน้อง
ของพี่
น้องก็ใส่ได้
น้อง
แขนเสื้อของใช่
น้อง
แกงน้องของน้องได้
น้องอะไรตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เอ๊ะ มา มานี่
โอ้ขาสั้น
อย่าใส่ตัวนี้ไม่อยากไม่ใส่ชุดจีน
โอเค
อ่า
เฮ้ยมีชุดคู่ด้วย
ไม่ใช่คู่นะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไอหยังคะ
แกะแค่นี้ก็ได้
ต้องกางเกงตัวใหม่เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
กางเกง
โอ้เกงขาสั้นตัวใหม่เลย
ไอ้นี่ไอหยังก่อน
อันนี้เชือกลุงหยง
เจอนั่นแหละเสื้อชั้นในเขาบอกว่าจะให้ใส่เสื้อชั้นในได้แล้ว
เอากระทาน
อันนี้
โตแล้ว
สีดำ
อ่ะของเด็กก็ใส่ได้อันนั้นอ่ะ ไอ้ไอหยังของใคร
นี่ จะเอาตัวนี้
อันนี้ของพี่ อุ้ย
อุ้ย
ถูกใจกระทานเลยอันเนี้ย ยังมีอีกอันหน้าดำ
มันคือเชือกอะไรอ่ะ
อันนี้ดำ
เสื้อ
นี่เสื้ออะไรอีหยังวะ อ๋อเสื้อช็อกเกอร์
ฮะ
ช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์
<laughs> ช็อกเกอร์แปล
อ๋ออันนี้เชือก
เสื้อกีฬา
ว่าเสื้อเสื้อแขนยาวคลุมเลย หาอะไรของมัน หาอะไรของมัน
กางเกงของใคร
ของพี่
ของ ของพี่ตัวใหญ่แบบนี้
ใส่เลย
ใส่ได้
มันครับ
ใส่เวลาเข้าป่าขับรถ
อันนี้ของพ่อเหมือนเดิม
เออของพ่ออีกแล้วโอ้โหไม่ธรรมดานะพ่อได้สองอย่างเลยนะ
แม่ได้แค่อย่างเดียวเอง
เออ
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่เนาะ
แม่ไม่อยู่วันนี้
ถ่ายสองคน
แม่ไปไหนวันนี้
ไปเที่ยว
อ๋อแม่ไปไหนวันนี้
ช่วยพ่อเก็บ
ไปช่วยพ่อเก็บของไปช่วยเก็บของเก่า
เก็บที่ไหน อ๋อที่ไหนอ่ะ
นี่ก็ทำมันคู่กับไอ้ตัวนี้
นี่ ฮะจริงเหรอ
เออ
เออนี่เป็นชุดเลย
เป็นชุดเลยเนี่ย
เออนี่เวลาใส่ใส่เป็นชุดแบบนี้อันเนี้ยมันใส่
คู่เลยไหม เป็นคู่
แต่คู่เหรอ
ชุด ชุดเลยเป็นชุด
เอาไปชุดเหรอ
เออไปใส่มาดูดิชุดนี้ น่าจะโอเคอยู่
หนูอะ หนูอะ
ไหน ได้ชุดไหนไปใส่มาดู
น้องด้วนอันนี้ของน้องไม่ใช่
แมลงป่อง <laughs> แมลงปอ
มะเร็ง
เพื่อนบ้านให้มาค่ะ
อะไรมันสั่นแค่ไหน
อืม
มันสั่นมากๆ
อ่า
นี่นะครับความเป็นอยู่ ของน้องสายบัวนะครับ มุ้งใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้เขามอบมุ้งใหม่มาให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ส่งของใช้มาให้หนูส่งเสื้อผ้ามาให้หนู เสื้อฝนด้วยค่ะ หนูจะได้เอาไปใส่ที่ตอนฝนตกไปโรงเรียน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ส่งมึงส่งชุดมาให้แล้วก็ส่งเสื้อฝนมาให้แล้วก็ อุปกรณ์การเรียนนิดนึงแล้วก็กิฟต์ขอบคุณค่ะ
นี่อุปกรณ์การเรียน
ดี ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจมากๆ
อุปกรณ์การเรียน
มีอุปกรณ์การเรียนด้วย
นี่
เออ ชอบไหม
ชอบ
ชอบชอบทุกอย่างเลยไหมเขาเอาไหม
ชอบทุกอย่าง นี่บินไปดาวอังคาร
โอเค เอาบินไปดาวอังคารเลยชุดนี้โอเคมาสายบัวมาดูบ่อกันก่อนมา
ใช่
ให้ไปคุยน้องบัวตามเลยนะบอก
นี่นะครับบ่อน้ำช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มีน้ำเยอะอยู่นะครับไม่ไม่ลึกนะครับ
ไม่
แต่เวลาหน้าแล้งนะครับน้ำจะ แห้งนะครับ ขาดน้ำ เหมือนกันทุกบ้านนะครับ ส่วนมากเวลาหน้าแล้ง พ่อแม่ไปไหนวันนี้
ไปเก็บของเก่า
เดี๋ยวอยู่บ้านกี่คนอ่ะ
สองคน
อยู่กับสองคนเอง แล้วไม่มีใครไม่กลัวอะไรเหรอ
ไม่กลัว
มีหมาเป็นเพื่อนแล้วเหรอ
นู่น
อ๋อมีไก่เป็นเพื่อนด้วย
ไก่
ทั้งไก่ทั้งหมานะครับ
เป็ด หมา แมว
โอ้ ไปฝนตกวันนี้ฝนตกนะครับ วันนี้เราจะมาดูสัตว์เลี้ยง
เสียงเสียงเดินก็ยังได้ยินเหรอ
ได้ยิน
โหได้ยินหมดทุกอย่างแหละ
ต้องเดินเบาๆด้วย <coughs> นี่ไปดูไหนนี่ไปดูอะไรวันนี้ ไปดูเป็ดนะครับวันนี้ไปดูเป็ด
ต้มเตี้
น้องสายบัวพอไปดูเป็ดนะครับ
ยม
เห็นว่าไข่อยู่ในป่า
เอ้า ต้มเตี้ยมลูก ต้มเตี้ยมลูก
ไหนอ่ะน้องบัว
ทำไมต้มเตี้ยมมาอยู่บนนั้นไม่ฟักไข่
ผมเตรียม
ต้มเตี้ยม
เดี๋ยวจะไป
มาฟักไข่เร็ว
โอ้
แม่มันอยู่
นี่นะครับไข่เป็ดนะครับ เป็ดมันมาไข่ไว้ข้างนอกนะครับ
อย่าจับนะ
โนแม่มันแม่มันโดนหมากัดอะไรไหมอ่ะนั้นมันบาดเจ็บไหม
ไม่
แล้วทำไมมันนอนแคงปกติ
เออไปยกมาดูดิงูกัดมันไหม
กระทะระวังระวัง
ออกเป็นปาก
เอออะไรกัดมันไหมไปดูดิ
อะไรทำมันอ่ะ
เออ อุ้มมันมาดูหน่อยดิอุ้มอุ้ม มันบาดเจ็บไหม
เป็นไรอ่ะน้องเตี้ยม
อ๋อ ไปเลยดูเลย
หัวเราะ
มันเย็นไปพาเข้าคอก
ไม่
ไม่ได้มันต้องไฟไข่
ป้าป้าบอกไม่ต้องเอามาเข้าคอก
เอามันมานี่
อ๋อมันฟักไข่อยู่นี่เหรอ
อะจู
โอ
มัน้
บัว
มันไม่โดนอะไรหรอกมันจะนอนพักของมันบ้าง
อ๋อนอนพัก
ใช่
อ๋อ มันมาไข่ไว้ตรงนอกเลยนะ
ฟักไข่
มันไม่
ไข่ในคอกมันกินไข่ตัวเอง
ใช่
อ๋อ
กินไข่ตัวเองหมดเลย
หมดเลย
อืม
ไข่กี่ฟองก็กินหมด
หมด
แต่ว่าถ้าไข่ของนกน่าจะเอาเป็นตัวมั้ง
ไข่ไข่ไข่สิบฟองใช่ไหม
เออ
หมดทั้งที่
หมด
หมด ไปไหนหมดอ่ะ
น้องเตียม
มันชื่ออะไรตัวนี้
ต้มเตี้ยม
คุณเตี้ยม
ไอเหลืองมีเหลืองด้วยทึก
ไหน ไหน ไหนมี
ไอเหลืองกับไอทึก
เออไปดูที่มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างวันนี้
ไอทึกอะด้อนสุด
ไหนไหน บ้านมันอยู่ตรงไหนอ่ะบ้านเป็ด
เปลี่ยนแล้วจากตรงนี้อยู่ตรงนี้
เพราะตรงเนี้ย มันอยู่ไม่ได้แล้วเขาเอาของมาทิ้ง
อ๋อ
ป้าป้าเอาของมาทิ้ง อย่าแซบนะนะนะเดี๋ยวโดนเลย
นี่นะครับเลี้ยงเป็ด
โอ้กระทานไอไอเหลืองดูไม่ได้เลย
น้องบัวมันเลี้ยงเป็ดนะครับ โน้นี่เป็ดตัวผู้ด้วยตัวนี้
ใช่
กับตัวเมีย
นี่
ใช่
ใช่ตัวตัวเมียดูไม่ได้เลยแหละ
ทำไมอ่ะ
สกปรก
เอาแล้วน้ำมันไม่มีเหรอ
น่าน้ำมันแต่ว่ามันขี้ใส่น้ำหมดทุกครั้ง
นู่นนะ
อ๋อต้อง
ใส่สารมันก็ขี้ใส่
อืมต้องทำเป็นสระสระเอาผ้ายาง
มองเลย มองเลย
ทำไมมันทำอะไรนะ
มอง
มันจะแซบเลยเอามือเข้าไปได้หมดแหละ
อ๋อมันอ๋อมันกัดอ่ะ
กัดเลย
อ๋อ
วันก่อนเกือบแซ่บติดเท้าหนู
มันห่วงเมียมัน
อ๋อมันหวง
ใช่
อ๋อไอตัวผู้ใช่ไหมตัวนี้
ตัวผู้
อย่าเถอะอย่า
เออมันจะออกไม่ได้เนี่ย
หาทำหาทำ
หาทำเดี๋ยวก็โดน
อืม
อืมหาทำ
อืม นี่มันเอาไม่ได้มันกินไม่ได
มัน้กินไม่ได้แต่เดี๋ยวมันก็กินเคยโดนแล้ว
เคยโดน
เคยแล้วเหรอ
เคยโดน
เคยโดนแล้ว
มันเก็บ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 
มันแซ่บ
อยู่นอกห้องก็โดน
เก็บเก็บเลย
รู้ไหมมันทำยังไง
ทำไง
มันแบบนี้เลย
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
เออ ไหน
ยั่วโมโหไหม
เนี่ยเมื่อกี้มันอันนี้มันจะแซ่บจริง นี่ทำเป็นห้าวทำเป็นห้าวเดี๋ยวก็ตกน้ำเลยเดี๋ยว
นี่เหรอ
จึกมาแล้ว
สาบเป็ดเหรอ
จึกมาแล้ว
คอยาวจังอะ
จึกทำไมคอยาวบางทีมันอยู่ข้างล่างมันจะกระโดดโจรมาหาหนู
อ๋อ ไม่มันมาหาเฉยๆมันไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมบัว
เนี่ยมันมันนั่งอยู่แบบนี้มันจะบินขึ้นมา
โอ้ตอนนั้นน้ำไม่อยู่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยว่ามันแซ่บไหม
อืม
ใช่
อืม
นี่ผักผักออร์แกนิกให้มันกิน
ใช่ผักออร์แกนิก
อ๋อนี่ผักออร์แกนิกเลยใช่ไหม
ก็ถ้าเราให้มันกินอ่ะ
เออต้องเอาผักให้มันกินด้วยมันจะมันเออทิ้งทิ้งไว้เลย
มันไม่กินหรอกไอตัวเนี้ย ไอตัวผู้มันกินไอตัวเมียมันกินตัวผู้ไม่กิน
เออเออมัน
เห็นไหมมันกิน
เออมันขาดใบไม้
ยำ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 แซ่บอีหลี
เออมันมันต้องหา เออ เราแนะแนะนำอะไรมั่งอะวันนี้ดูอะไรมั่งอะ
เนี่ย ดูเป็ดดูไก่
ดูเป็ด
แล้วแล้วแล้วลูกระกำเป็นไหมระกำเป็นลูกไหม
ดูไก่ ดูละคำ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีมั้ง
ไม่มีลูกเมียอะไรมีลูกมั่ง
อะไรไม่รู้ว่า
เออ
อ๋อไอตัวนี้ไงแต่ไม่รู้ชื่อมัน
ไปดูดิมีลูกอะไรมีลูก
ต้นมะเขือ
นี่มะเขืออะไรไม่รู้
ต้นเขือ
ไหน
ต้นลูกเขือ คนสวยต้องทำอะไรแบบเบา
นี่เหรอ
นี่
โอ้
เขืออันเดียว
ๆอันนี้ต้นลูก
เอ้ย
อันนี้ไม่ใช่ต้นมะเขืออันนี้ต้นลูกเอิก
อ๋อไหนนี่มันมะเขือ
อ้อ
ลูกเอิก
หัวเต็มค่ะ
ไม่ใช่
ถั่วขาวอืมไม่ใช่ต้นถั่วยาวเออถูกแล้ว
นี่ต้นชะอมนะครับไปเก็บ
ชะตุม
ไปขายนะครับ
ยอดมะขาม
ยอดมะขามมีลูกไหมอ่ะ
ไม่มีมันมีแต่ยอด
ไม่มี
อ๋อยอดเลยแหละ
เอาไปขายได้แต่ว่า เขาไปเขาชอบเอาไปทำแกงส้ม อันนี้ต้นอะไรแล้วไม่รู้
เนี่ยต้นเนี้ยมันมีลูกแต่มันยังไม่ออกถึงผลมัน
นี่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 ต้นอะไรเหรอนี่
ต้นลูกเขือ
เครือเหรอไอ้ต้นที่มันมีหนามอะไร
อ๋อชะพลูชะพลู
หนามเล็กๆอะ ชะพู
เออต้นชะพลู
มันไม่มี
มันมี
มันยังไม่เป็นลูกที่ชะพลู
โอ้บ้านนั้นเรียกแบบนั้นเหรอ
เออชะพลูเป็นฝักกันเป็นฝัก
นี่นะคะต้นมะนาว
มีลูกไหมอ่ะดูที่ลูกมันอยู่ไหนลูกมัน
ดึงไม่ได้
แก่แล้วยังอ่ะ
ยังไม่แก่ด้วยซ้ำ
เออมีหลายลูก
ยังมีอีกอัน
โอ้เป็นพวงเลยเหรอ
เป็นพวงเลย
โอ้เป็นเยอะไหมอ่ะปีนี้เป็นดกไหม
ต้นด้านหลังดก
ลูก
ต้นด้านหลังด้วยต้นลูก
อ๋อมี
ดก
มีมีมีอีกเหรอ
นี่
มีอีก
ไหนต้นมันอยู่ไหนอ่ะเข้าไปดูสิ
ดก เป็นพวงเลยนะนะ พวงเลย ที่ชอบแต่เป็นผู้เลย
มีไหมลูกมีไหม มีเยอะอยู่เหรอ
นี่
โอ้เยอะดกนะต้นนี้นะ
พวงเป็นพวง
โอ้เยอะมาก
นี่ ลูกเดียว
นี่นี่นี่พวง
ใช่เป็นพวงนี่ นี่เป็นพวง
พวงของ
แก่แล้วยังอ่ะ
แก่ยัง
หาบัว
ลองเด็ดมาสักอันหนึ่งอ่ะ
น้ำยังไม่แก่ถ้าเหลือง
เอา
มันแก่ไหมอ่ะ มันแก่แล้วเหรอ
หาแป๊บ
ไม่ แต่มันหอมแล้ว
มันหอมแล้วเหรอ
มันหอมแล้ว แต่มันไม่แก่
นานานี่ก็
เนี่ยมันสีเหลืองมันแก่ยัง
กระทานี้นานานี่พอเด็กถ่ายนานาไม่อยู่นิ่งๆมาด้วยค่ะ
ร่วมวงไง
ลงวง
เนี่ยนี่มันแมลงไอ้อย่างอะมาไข่อยู่ตรงนี้
แมลงเอียง
อ้า แหงมือ
แมลงเอียง
อ๋อ เอ้ยมันทำอะไรมะนาวไม่ได้หรอก
เนี่ยแมลงมันอยู่แม่มันอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ยแถวตรงเนี้ยเมื่อกี้เห็นแล้ว
มีแม่มันนะ
นี่นี่นี่แมลงเต่าทอง
นี่นั่นน่ะ
อืมเต่าทองไก่เต่าทอง
ฮะตัวเล็กแค่นั้นไข่ใหญ่จะกว่าตัววะ
เออไก่มันใหญ่เลยโอ้นั่นลูกนั้นถูกแล้วนั่นบัว
นี่เหรอ
เออเก็บมาหนึ่งลูก
นี่เหรอ คอยดูเดี๋ยวมันหล่นมาทั้งพวง
เออ
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมันหล่นมาอยู่สอง
ไม่เป็นไร
ไปเอาไปทำน้ำพริก
มันก็เหลืองอยู่เหมือนกัน
เอามา
เหลืองทั้งสอง
อันนี้ตั้งให้มันเกิดใหม่
อือหือ
เหลืองทั้งสอง
มันไม่เกิดแล้วอันเนี้ย
อันนี้เหลืองทั้งสองนะนะ
อืม
เบ้อ นี่เหลืองทั้งสองเลย
อ
มันเหลืองนิดนึง
ันนี้น่าจะแก่แล้วแหละมีน้ำ
ไม่รู้ เอ้า
เอาไปทำอะไรนี่เอาไปทำอะไรได้นี่
น้ำพริก
ทำน้ำพริกอ่ะ
น้ำพริกแล้วก็ส้มตำ
น้ำชุบ ส้มตำ รู้ไหมหนูขอนะนมมาร้านชาติร้านปี
ส้มตำแล้วก็ผัดไทย
อ๋อผัดไทยก็ใส่ได้เหรอเนี่ย
ใส่ได้
ใช่ผัดไทยก็ใส่ได้อันเนี้ย
ยิ่งอร่อยเลยถ้าใส่ผัดไทยเนี่ย
อืมยิ่งอร่อย
อืม
ที่ที่ทำผัดคือ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ